สวัสดีครับ ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS สิบหก เวอร์ชัน อาร์ ซี Release Candidate ที่เป็น iOS สิบหก Beta สุดท้ายมาให้ผู้ใช้ได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ โดย Apple แจ้งมาว่าจะปล่อย iOS สิบหก ตัวเต็ม ในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ในบ้านเรา เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหก อาร์ ซี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบหก Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้เช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหก Beta แปด ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอตัวเต็มดีไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหก อาร์ ซี บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ลดลงทั้งคู่จากที่เพิ่มขึ้นทั้งคู่ใน Beta แปด โดย Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core จากที่เพิ่มขึ้นเยอะใน Beta แปด Beta สุดท้ายนี้ลดลงเยอะสลับกันครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ดีขึ้นนิดๆ หลังจากที่เพิ่มขึ้นเยอะใน Beta แปด ใน Beta สุดท้ายนี้ก็ยังเพิ่มต่อได้อีกนิด ความเร็วยังไม่นิ่งครับ จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่ ผลลัพธ์จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหก เวอร์ชัน อาร์ ซี ยังคงใช้แบตเตอรี่ได้ดีเท่ากับ Beta แปด ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta เจ็ด ใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเก้ ก้าเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS สิบหก อาร์ ซี บน iPhone X ความเร็วยังไม่นิ่งครับ แต่แบตเตอรี่ก็ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ผมว่ารอดูผลการทดสอบตัวเต็มไปเลยดีกว่าครับ แล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตกันอีกที สัปดาห์หน้าก็มาให้อัปเดตกันแล้ว มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ